กระผมรัฐ คลังแสง จังหวัดมหาสารคามเขตหกขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ครับ ปัญหาที่หนึ่งขอสไลด์ด้วยครับ ขอให้ จังหวัดมหาสารคาม พิจารณา จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยสายบาทบริเวณบ้านนาฝายตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเชื่อมไปยังจังหวัดขอนแก่น สะพานที่สองครับเป็นสะพานลักษณะเดียวกัน ข้ามลำห้วยสายบาทเชื่อมจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคามบริเวณบ้านเสือเท่าตำบลเสือเท่าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สามครับ ขอให้สำนักงบประมาณช่วยจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจให้อบจมหาสารคามเพื่อก่อสร้างสะพานทดแทนสะพานที่ชำรุดบริเวณสะพานห้วยกุดจอกบ้านโพนตำบลโพนทองซึ่งมีอายุกว่าสามสิบปี ต่อไปครับขอให้การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามช่วย ขยายเขตประปาส่วนภูมิภาคนะครับตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยได้ทำเรื่องขอขยายเขตเข้าพื้นที่หมู่บ้านหลายหมู่ ต่อไปครับ ขอให้กรมชลประทานช่วยพิจารณางบประมาณเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมถนนเลียบคลองส่งน้ำชลประทาน แอล เอ็ม ซี จากบ้านขามเปี้ยตำบลกู่ทองถึงบ้านแบกตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายสำนักงานชลประทานที่หก ต่อไปครับ ขอให้ปรับปรุงขอให้กรมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นช่วยจัดสรรงบอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับตามคำขอขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าบัวบานเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมถนนซึ่งเป็นถนนสายเก่านะครับเชื่อมตำบลเหล่าบัวบานกับตำบลนาทองบริเวณบ้านหนองบ้านหนองเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืน ต่อไปครับ ขอให้ องค์การบริหารส่วนตำบลมะค่าช่วยเร่งรัดนะครับออกหมายเลขถนนเพื่อหาหน่วยงานรับผิดชอบในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเพื่อยกระดับเลียบแม่น้ำชีเพื่อเป็นพนังกั้น แนว แม่น้ำชีนะครับป้องกันน้ำท่วม แล้วก็สุดท้ายครับขอให้กรมชลประทาน อนุมัติงบประมาณเพื่อปรับปรุงประตูระบายน้ำกุดไส้จ่อ เพื่อยกระดับเป็นสถานีสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรสู่แม่น้ำชีบริเวณบ้านไคร่นุ่นตำบลมะค่าอำเภอกันวิชัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ